ทำไมคนชอบประวัติศาสตร์ถึงพูดถึงรูปปั้นซุสอยู่เรื่อยเลยนะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณไงล่ะ สร้างขึ้นประมาณ สี่พันสามสิบห้า ปีก่อนคริสตกาล โดยประติมากรชื่อดังฟิเดียสรูปปั้นซุสตั้งตระหง่านอยู่ในวิหารซุส ที่โอลิมเปียประเทศกรีซ สูงถึง สิบสอง เมตรเลยนะ ทำจากงาช้างและแผ่นทองคำ รูปปั้นแสดงให้เห็นซุสนั่งอย่างสง่างาม สมกับเป็นราชาแห่งเทพเจ้ากรีก ผู้คนจากทั่วโลกโบราณต่างเดินทางมาชื่นชมความยิ่งใหญ่ของมัน น่าเสียดาย สิ่งมหัศจรรย์อันงดงามนี้ถูกทำลายไปในศตวรรษที่ห้าไม่ก็โดนไฟไหม้ หรือไม่ก็โดนพวกคนร้ายบุกทำลายปัจจุบัน เหลือเพียงบันทึกทางประวัติศาสตร์และงานศิลปะบางชิ้นเท่านั้น ถึงอย่างนั้นมรดกของรูปปั้นซุสยังคงสร้างแรงบันดาลใจและความชื่นชมครั้งหน้า ที่คุณได้ยินเกี่ยวกับเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ อย่าลืมรูปปั้นซุสและเรื่องราวอันน่าทึ่งของมัน อันละกดติดตามเพื่อดูเรื่องราวประวัติศาสตร์สั้นๆที่น่าสนใจเพิ่มเติม